ตลาดลานดอกจาน เบิ่งวิถีของแม่ค้าแม่ขาย มาคือเก่ามื้อนี้ผมก็มาขายของคือเก่า มาชมสินค้าพื้นบ้าน ของแปลกๆที่บ่เคยเห็นทางตลาดทางด้านในอันนี้เป็นตลาดฝั่งโขง ลูกค้าก็เข้ามาประปรายมื้อนี้มีตลาดใหญ่อยู่วัดประชาเกษมพี่น้องในเมือง เป็นวัดป่าเป็นตลาดนัดใหญ่ด้านใน ด้านฝั่งโขงนี่คนยังบ่หลายปานใดเพราะส่วนมากคนพี่น้องฝั่งลาวสิข้ามไปตลาดใหญ่เลยพี่น้องด้านในเลยอ่าตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาประปรายเพราะเป็นสินค้าพื้นบ้านอ่ามีหนังเค็มมีจิโปมมีจิหล่อมีจิ้งหรีดมีกบมีเขียดมีไข่มดแดงถ้าหน้าไข่มดแดงมีไข่มดแดงหน้ากบหน้าเขียดหน้าต่อรังต่อหลายด้านในหลายรังต่อพี่น้องไปเบิ่งด้านในมีผลไม้แปลกๆก็มีเด้อครับเด้ออาสิพาย่างไปชมเพิ่งมาฮอดพอดีพอดี มีเห็ดพร้อมเห็ดไข่ออกหลายพี่น้องโอ้ยเห็ดไข่เห็ดไข่ออกเยอะเห็ดไข่ออกเยอะเห็ดไข่ออกเยอะนี่น้องงัวแสดงว่าน้องงัวนี่น้องงัวออกเองพี่น้องออกเองออกแท้ๆเลยครับมีผลไม้จากฝั่งลาวอ่าบ่ได้กินได้ชิมรสชาติหารอบห้าสิบปีแล้วครับนี่บักพริกพวนครับบักพริกพวนหมากพริกพวนหมากพริกพวนโอ้ยหมากพริกพวนยังหมากพริกพวนหมากพริกพวนอืมอันนี้เป็นเห็ดหอมพี่น้องเห็ดจากฝั่งลาวเห็ดหอมเห็ดหวาน <laughs> เห็ดหวานพ่อไงหมากพริกพวนบ่พ้อเลยในรอบสามห้าสิบปีแล้วมาแต่เห็นนี่ล่ะอันนี้หอยเดือ
หาขึ้นมาน้ำหวยมาสิ
หอยเดือผมบ่ค่อยออกทุ่งนาเที่ยก็เลยบ่เห็นผมแต่เห็นนี่ล่ะ <laughs> คนอยู่ในแต่ละบ้านมันจะได้รู้อืมเห็ดหอยเดือใหม่ๆเด้อครับเนี่ย
หอยหอมสิ
ครับหอยหอมเอาลูกค้ากำลังเข้ามาไปเบิ่งสินค้ามาฮอดพอดีพอดีมักข้าวเม่ามักข้าวเม่าหมากข้าวเม่าอันนี้หมากข้าวเม่าหมากข้าวเม่าหมากเม่าบ่ ดูดูดูแม่ค้าหาเอง อันนี้แม่ค้าฟังไทยพี่น้อง หาเองหาเองกำลังประดับประดอยกระทง สิใส่สินค้าเพิ่นหามาเองแต่ตีสี่ได้เนี่ยแม่นบ่ เห็ดรวมพี่น้องเห็ดรวมเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากเห็ดรวมเห็ดไข่
เห็ดกอ
เห็ดกอก็มี
มีแต่แต่หนังเก็บ
บ้านเขาเอิ้นเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากน้ำหมาก แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกัน
นี่เห็ดน้ำหมากมันจะเป็นแบบนี้
บ่อ๋อบ่
มันจะต่างกัน
แม่นอยู่บ่เจ้
อันนี้เห็ดน้ำหมาก
เออ บ่ละบ่จักชื่อ <laughs> เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมากคนละแบบเนาะ
อัน แม่ค้าขายจักบาท
แม่ค้าบ่ขายแม่ค้าฟรี
เจ้าว่าขายห้าบาทนึกว่าฟรีอยู่
ห้าบาทไปเดี๋ยวนี้ไป
เอาหาเอาหาเอาหา
บ่
มาแล้วเมื่อ
ไปดอกหญ้า ไปดอกหญ้าแล้ววะ
ไปลงหญ้าหรือไปให้น้องเฟรซอยลูก
แค่ลงหญ้า
บ่หรือว่าไปให้น้องเฟรให้
ไปลกหญ้าแล้ววะ
เหยียบลูกเสี้ยน
เช่าขายเหรอได้หัน
บ่
ก็ลดลมอีกเด้ของหัน
เอาอีกล่ะ
ซ่อนถ่ายกันอีกก็
เออ
แล้วพ่อบ่เห็นมา
เออได้ได้ตัวต่อนำ ลืมเลยตัวต่อนี่ แค่แน่ที่รอแน่ ไปเรื่อยแน่กับปูแน่สี่อย่างห้าอย่าง
เป็นจังหวัด
โอ้ยแต่กระไรผู้เห็นไปหันที่จะดอก
เฮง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 ขายดีขายดี
เฮงแล้วมันนี่
เฮงเฮงละ เฮงเฮงขายดี เอาเลยครับเอาเลย
ข้าวค่ะ
กินแล้วกินแล้วกินแล้วก็มากับต้มปลา นำมาอย่าง
เอาผักกาดยามากินก็แกงกันใหม่เนี่ย บอกทุกวันนี้ไง
มันอ้วนอ้วนใหญ่ๆ อ้วนอ้วนใหญ่ๆอ้วนพร้อมใหญ่พร้อม
เจ็ดสิบไปแล้ว
อ่อนซ่อนเลย
ป้า
อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนใหญ่ๆแบบนั้นโอ้ยอิจฉาได้ของใหญ่ อิจฉาของใหญ่
บ่ได้ครึ่งนึงของมันดอก
<laughs>
ส่วนเดียว
มาเอาถุงไงมาในอันนึง
นี่
อืมอุ้ยกินพริก
คือบ่เผ็ด
แดงซื่อๆบ่
ตัวเด็กหน่อย มันก็น่าจะแดงกิน
<laughs>
แกงหน่อไม้มันนี่อะไรนะ
แกงหน่อไม้
คือบ่พ่อแล้ว นี่ยังก่อน กินง่าป่ะ
มันคือบ่ติงล่ะอีจิหล่อ
คนคนมัน
เคลียร์มันอยู่สิเคลียร์มันอยู่สิ
มันยาวอ๋อ
มันอะไรเงี้ย
อืม บ่
เขี่ยมันหน่อยให้มันเต้นแน่
อืมเต้นดองแดงดองแดง
มองอะไรเอาออก ให้คนเติมพลังเติมแห้งก่อน
เมื่อวานนี้ก็บ่มาว่านน่ะ ข้ามบ่ได้
อืม
หมดเจ้าก่อน น้องแหม่มก่อนข้ามมาต้องเจ้าจำผ่านตมพุ่นบ่ก่อนข้ามมา
แมนค่ะ
อ๋อบ่มาบ่มาเลยบ่
ฮะ
ต้องผ่านก่อนบ่
ขอทานก่อนจ้า
โอ้ผ่านก่อน ผ่านตมมาก่อน ที่บ้านเฮาบ่ได้
แบบนี้
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ นึกว่าแต่ข้ามมาฟังแต่ดอกต้มมาโลดนะ จักบาทผ่านด่านพุ่นน่ะ ห้าบาทคือกันบ่
ทุกคนนะบอก
อืม หกสิบ <laughs> โอ้ยอย่าภาษาเลยข้อยงง เท่าใดเกาะ
ว่าสิจากนี้เนาะ
หกสิบพันกีบเท่าใดบัดเนี่ย
เอาจะถามว่าเสียค่าด่านเท่าใดหกสิบพันกีบไป
เออ
เอา
สองร้อยถามว่าว่าเขาต้องถามว่าจักบาท
หกสิบพันกีบ
เขาต้องถามเขาว่าจักบาทเขาจะเจ้าพ่อไปไทย
เออ
หกสิบพัน
เป็นเงินเท่าใดบัดน่ะ
เป็นเงินไทยก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งโอ้
ที่นั่นสองร้อยค่ะ
คือแพงแท้หนิ
เงินค่าเงินมัน
คือข้ามคือข้ามมาแพงคือเสียแพงแท้ ป๊าดโซสิได้เงินร้อยค่าข้ามมาเนาะ
ปลาหัวกันเลย
เขาก็ไปเสียเสียอยู่นี่เศร้าเสียที่หันเศร้า
ถ้าอยู่นี่ซาวหนึ่งถ้าพุ่นเพิ่นร้อยหนึ่ง เป็นร้อยซาวค่าเรือบ่เนี่ย ค่าเรือบ่เนี่ยค่าเรืออีกค่าเรือเท่าใดค่าเรือ หกสิบบาท
ค่าเรือ
ค่าเรือหกสิบ
ร้อยแปดสิบ
บู๊ย กำไรเรือเบิด
ไม่จากคุณคือว่า
กำไรเรือเบิด
จะคือว่าเขาจะเหลืออะไร
เออจังว่านั่นล่ะ เจ้าเก่งเนาะคนเก่งเว้ย เจ้าคนเก่งเว้ยย้านอิหยัง
อืม
มีผัวตัวใหญ่ปานนี้ ผัวใหญ่ปานนี้ย้านอิหยัง
ไปซื้อเขาน้ำไผเขา
ค่าเรือมาหกสิบบาทพี่น้องทางฝั่งลาวค่าตมเพิ่นร้อยหนึ่ง ค่าตมฝั่งไทยยี่สิบบาทต่างกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอา ต้องชื่นชมพ่อค้าแม่ขายจากฝั่งสปป.ลาว เพิ่นมีมานะแม่หยังลูก มาหาผู้ใดน่ะ ฮะ มานั่งหาผู้ใด ฮะ หืม อยากหยัง เฮ็ดหยังน่ะสิน้องน่ะสินั่งบ่น่ะเฮ็ดหยัง
เอาปูสาดปูถุงเขาเจ้าเอาไว้ขายของแม่ลูกหลา
มัน มันสินั่งสินอน
เอิ้นลูกค้าได้พี่
เออ มันสินั่งสินอน มันหาหม้องนอนนะมันหาหม้องนอนนั่นหาหม้องนอนนั่น
เออบอกโอ้ย
หาหม้องนอนหามึงเอ้ยอ่อนซ้อน
เอานอนบัดนี้
หาหม้องนอน เอ้ยอ่อนซ้อนเด้อ
ตัวตายมันขายจัง
อ่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้า ขอฝากเนื้อฝากตัว
มาแล้ว
ขอบคุณครับเพื่อนๆเข้ามาชมเข้ามาติดตามเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวในช่องภูดิศพาเลาะนะครับขอบคุณครับผม